โครงการพลิกธุรกิจ SME ไทย สู่การผลิตสมัยใหม่ สี่จุดศูนย์ เขตพื้นที่ สอง โดยสำนักงานปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นภาคอุตสาหกรรม ให้เกิดความต้องการประยุกต์ใช้หุ่นยนต์ และระบบอัตโนมัติ ในการปรับปรุงและเพิ่มผลิตภาพในกระบวนการผลิต และพัฒนาบุคลากรภายในสถานประกอบการ ให้มีทักษะที่จำเป็นในอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ โดยมีพื้นที่ดำเนินการในภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันตก จังหวัดปทุมธานี และจังหวัดนนทบุรี รวมถึงสนับสนุนผู้ประกอบการ SME ให้เกิดการลงทุนด้านเทคโนโลยีหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ การอบรมนักวิเคราะห์ระบบอัตโนมัติ System Analysis หรือ เอส เอ จำนวน สามสิบสอง คน ให้สามารถประเมินปัญหาและนำเสนอโซลูชันของเทคโนโลยีที่เหมาะสม การอบรมนักบูรณาการหุ่นยนต์และระบบอัตโนมัติ System Integrator หรือ เอส ไอ จำนวน สี่สิบสอง คน เพื่อให้บุคลากรมีความรู้ ความเชี่ยวชาญ และสามารถออกแบบเทคโนโลยีดิจิทัล ระบบอัตโนมัติที่เหมาะสมแก่ผู้ประกอบการ การอบรมบุคลากรสำหรับสถานประกอบการ Demand Side จำนวน หกสิบแปด คน เพื่อพัฒนาให้บุคลากรภายในสถานประกอบการ มีทักษะที่จำเป็นในอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในกิจการ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต การให้คำปรึกษาแก่สถานประกอบการจำนวน สิบ แมนเดย์ ประกอบด้วยกิจกรรม หนึ่ง การสำรวจ วิเคราะห์แนวทาง สำหรับการปรับปรุงกระบวนการ จำนวน สาม แมนเดย์ สอง การออกแบบกระบวนการของระบบอัตโนมัติ สำหรับสถานประกอบการและจำลองสถานการณ์ Computer Simulation เพื่อประเมินผลกระบวนการเบื้องต้นจำนวน ห้า แมนเดย์ สาม ให้คำปรึกษาแนะนำสถานประกอบการในการปรับปรุงประสิทธิภาพ จำนวน สอง แมนเดย์ จำนวนสถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการจำนวน หกสิบห้า กิจการ โดยมีผู้ประกอบการ SME ได้รับการปรึกษาจำนวน หกสิบห้า กิจการ ประกอบด้วย ภาคเหนือ ยี่สิบห้า โรงงาน ภาคกลาง สิบเจ็ด โรงงาน ภาคตะวันตก ห้า โรงงาน ปทุมธานี สิบสอง โรงงาน และนนทบุรี หก โรงงาน ผลการดำเนินงานในโครงการพลิกธุรกิจ SME ไทย สู่การผลิตสมัยใหม่ สี่จุดศูนย์ เขตพื้นที่ สอง มหาวิทยาลัยมหิดลได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของการให้คำปรึกษาผู้ประกอบการ SME จำนวน หกสิบห้า กิจการ ในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตด้วยเทคโนโลยีหุ่นยนต์ และระบบอัตโนมัติ ซึ่งผลการเข้าให้คำปรึกษาพบว่า ผู้ประกอบการ SME ที่เข้าร่วมโครงการ มีผลิตภาพเพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบ หรือสามารถเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจโดยรวมได้กว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาท อย่างไรก็ตาม จากการให้คำปรึกษาการนำระบบอัตโนมัติ และหุ่นยนต์มาใช้ในกระบวนการผลิต จะส่งผลให้แรงงานในรายการผลิตที่ได้ปรับปรุงลดลง แต่ผู้ประกอบการสามารถนำแรงงานไปใช้ในกระบวนการผลิตอื่น ๆ ที่ต้องใช้ทักษะเฉพาะด้านที่ระบบอัตโนมัติไม่สามารถทำงานทดแทนได้ สำหรับกลุ่มเป้าหมายที่ประสบความสำเร็จ Success Case ของโครงการได้แก่ หนึ่ง บริษัท ดับเบิลยู ไอ พี Electric จำกัด ผู้ผลิตอุปกรณ์ไฟฟ้าและหลอดไฟ จังหวัดปทุมธานี สอง บริษัทภัทรอุตสาหกรรมจำกัด ผู้ผลิตตู้ไฟฟ้า สวิตช์บอร์ด จังหวัดนนทบุรี สาม บริษัท Union Apply จำกัด ผู้ผลิตกระบอกไฮดรอลิก จังหวัดปทุมธานี สี่ บริษัทไทยฟอร์โมซาพลาสติกอินดัสทรีจำกัด ผู้ผลิตสินค้าสิ่งทอพลาสติกประเภทต่างๆ จังหวัดนครปฐม ห้า บริษัท Advanced Material Supply จำกัด ผู้ผลิตเครื่องเคลือบดินเผาและเซรามิก จังหวัดลำปาง กระทรวงอุตสาหกรรมมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาภาคอุตสาหกรรม และส่งเสริม SME ให้สามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยนวัตกรรม และเทคโนโลยีหุ่นยนต์ และระบบอัตโนมัติ และพร้อมกับการสนับสนุน และขับเคลื่อนผู้ประกอบการ SME ให้สามารถพัฒนาศักยภาพของตนเอง จนสามารถแข่งขันได้ในตลาดและเติบโตอย่างยั่งยืน